สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีมิถุน เรามาดูกันนะคะว่าชาวมิถุนค่ะ ช่วงนี้ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนความรักได้เป็นได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ มาสถิตภพปุตตะด้วยนะคะ แล้วก็ดาวเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยเช่นกัน ชาวมิถุนช่วงนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ และบางท่านก็จะมีโชคด้วยนะคะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะก็ไปเล็งลาภะอีกนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีโชค ส่วนเอ่อบางท่านก็อาจจะ เอ่อมีเด็กเข้ามาชอบนะนะคะ ใครที่มีเด็กเข้ามาชอบบางทีบางครั้งบางคราวคุณก็อาจจะไปหลงคารมเด็กนะคะ อ่าประมาณนั้นเพราะว่าช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณตั้งแต่วันที่หกตุลาคมนะคะ ก็จะเอ่อมาสถิตร่วมกับดาวศุกร์ด้วยนะคะอ่าทีนี้เรามาดูกันค่ะนะคะ ว่าชาวมิถุนเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่วนบางท่านเนี่ยจะมองในมุมมองว่าใครที่มีปัญหาความรักนะคะ ใครที่มีปัญหาความรักอยากจะให้คุยคุยกันดีๆนะคะ ปรับความเข้าใจกันดีๆ ส่วนคู่รักครอบครัวเนี่ยคู่รักครอบครัวจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ บางท่านได้บ้านใหม่ เพราะว่าดาวพุธมาเออดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ แล้วดาวประจำตัวคุณ บางท่านก็ได้บ้านใหม่ บางท่านก็ทำบ้านใหม่นะคะ ตรงนี้บางท่านมีการเดินเรื่องเดินเอกสารไปเกี่ยวข้องกับบ้านนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าชาวมิถุน สิบห้าวันสั้นๆนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพียงแต่ว่าคนที่มีปัญหาความรักเนี่ยก็ระมัดระวังปัญหาจริงๆนะคะ การ เอ่อปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาด้วยนะคะ ดาวเกตมาสถิตภพอารินะคะ ก็ เรียกว่าก็เรามาระวังในเรื่องของปัญหาความรักสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก บางท่านจะคิดมากคิดเยอะนะคะ เครียดวิตกกังวล อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ดาวเกตเขาย้ายมาสถิตภพอริอ่ะคู่รักครอบครัวนะคะคู่รักครอบครัวช่วงนี้เหนื่อยในเรื่องของอะไรการจัดการบางสิ่งบางอย่าง นะคะ อาจจะมีภาระที่คุณรับผิดชอบเยอะมากๆนะคะ ในช่วงนี้โดยเฉพาะในเรื่องของงาน บางท่านต้องเร่งปั่นงาน กับบางท่านก่อนหน้านี้อาจจะพักงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้ต้องเร่งปั่นงานอารมณ์ประมาณนั้น และบางท่านนะคะ และบางท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในสายงานได้ไหมได้ด้วยนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกถึงความอึดอัดกับใครบางคนในสายงานก็ว่ากันไปนะคะ ของชาวมิถุน ส่วนมิถุนถ้าภายในครอบครัวจะมองแบบนี้ค่ะนะ จะมองในมุมมองว่า จะมองในมุมมองว่า การเงินการทองนะคะอาจจะไปกับบริวารได้ไหมได้นะคะภายในครอบครัวของคุณ หรือ อ่าบางท่านอาจจะมีในเรื่องของปัญหาผิดใจกันกับผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ตรงนี้ได้ทั้งผู้ใหญ่สายงานและผู้ใหญ่ใกล้ตัวนะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าระวังผู้ใหญ่ในบ้าน ใครก็ได้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายเพราะว่าช่วงนี้หรือคู่ก็ได้นะ นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเริ่มเดินถอยหลังละ เริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่สามตุลานะคะก็สุขภาพร่างกายได้นะคะหรือ อารมณ์ประมาณว่ากับผู้ใหญ่ในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะที่คุณวิตกกังวลอยู่นะคะที่คุณวิตกกังวลถ้าใครมีปัญหาสุขภาพร่างกายผู้ใหญ่ ส่วนใครที่รอคอยรับทรัพย์รับเงินจะมีโอกาสได้รับทรัพย์รับเงินนะเงินที่คุณรอคอยอยู่ไม่ว่าคุณรอคอยเงินจากช่องทางใดคุณอาจจะมีโอกาสได้รับทรัพย์นะคะจับเงินก้อนด้วยบางคนได้เงิน ได้เงินหรือได้โชคหรือได้ของอะไรสักอย่างหนึ่งได้ของมีค่าของมีราคาได้นะคะของชาวมิถุน ส่วนช่วงนี้บางท่าน อารมณ์อยู่ไม่ติดบ้านก็มีค่ะ นะคะอารมณ์ของคุณเนี่ยอยู่ไม่ติดบ้านก็มีนะคะ เอ่อหรือ จะเน้นแบบนี้นะจะเน้นแบบนี้คู่รักครอบครัวเนี่ย จะมองไปในลักษณะที่ว่า ดาวอาทิตย์ยังไม่ได้ย้ายนะคะดาวอาทิตย์ยังไม่ได้ย้ายก็ระมัดระวังมีปัญหานะคะเอ่อปัญหาบางสิ่งบางอย่างภายในครอบครัวปัญหาเกี่ยวข้องกับวงศาคณาญาตินะคะของชาวมิถุน ส่วนบางท่านอึดอัด นะคะอึดอัดอารมณ์ประมาณนั้นได้แล้วก็ช่วงนี้มิถุนบางท่านก็จะมีโอกาสได้เดินทาง นะคะเดินทางหรือบางท่านช่วงนี้อยู่ดีๆก็จะมีญาติ ญาติที่เคยห่างหายหายหน้าหายตาหรือญาติที่ไม่ค่อยจะติดต่อนะคะอยู่ดีก็ติดต่อมานะคะติดต่อมาแต่การติดต่อมาน่าจะเป็นเรื่องของ เรื่องของอะไรที่มันเดือดร้อนหรือเปล่าอันนั้นก็ได้ด้วยนะคะ โอเคน่าจะประมาณนี้นะคู่รักครอบครัวเหนื่อยหน่อยนะคะคู่รักครอบครัวช่วงนี้นะคะการเริ่มต้นการบุกเบิกการอยากจะทำอะไรใหม่ๆแต่โอกาสตรงนี้มันคือโอกาสของคุณเพราะอะไรต่อให้คุณเหนื่อยต่อให้คุณเริ่มต้นต่อให้คุณบุกเบิกต่างๆนานานะคะโอกาสความเป็นไปได้ตรงนี้มันคือโอกาสความก้าวหน้าและความสำเร็จถ้าคุณคิดอยากจะเริ่มต้น นะคะทำอะไรก็ได้นะคะตรงนี้เป็นการเริ่มต้นค่ะแต่ถ้าใครรอข่าวดี บางท่านออกงานมาแล้วนะคะบางท่านก็รอข่าวดีรอข่าวดีของผู้หลักผู้ใหญ่หรือรอข่าวดีจากงานใหม่ๆนะคะหรือคุณอาจจะรอข่าวดีจากผู้ใหญ่บางคนก็ได้ผู้ใหญ่ที่คุณรู้จักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือนะคะผู้ใหญ่ที่เอ่อ คอยอุปถัมภ์กันมาอย่างเงี้ยบางท่านก็จะได้ข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่ว่าจะ มีในเรื่องของหน้าที่การงานการส่งเสริมงานเข้ามานะคะ อ่ะ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก คุณจะรู้สึกถึงความอึดอัดในความรัก คุณจะรู้สึกถึงว่าเอ๊ะเขาจะเขาจะดีทำอะไรที่มันดีขึ้นบ้างไหมนะคะหรือคุณจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วอะอารมณ์ประมาณว่าเหนื่อยแล้วแต่ในใจรู้สึกถึงความอึดอัดในใจรู้สึกถึงว่าฉันก็อดทนมามากพอสมควรแล้วอารมณ์ประมาณนั้นนะคะจนณวันนี้อารมณ์จริตของคุณเองคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเริ่มสับสนละคุณเริ่มเอาแน่คุณเริ่มคิดมากละคุณเริ่มคิดเยอะละว่าเอ๊ะเราจะเหนื่อยอย่างนี้ต่อไปเหรออารมณ์ประมาณนั้นนะคะส่วนในบางท่าน มีการทะเลาะกันนะคะการผิดใจกันการทะเลาะกันการไม่เข้าใจกันและบางท่านช่วงนี้คนของคุณก็รู้สึกว่าไม่ยอมมาปรับความเข้าใจด้วยนะ นะคะ ทะเลาะกันไปใหญ่เลยอะค่ะ จะมองว่าไม่ปรับความเข้าใจค่ะแล้วก็จะมองว่า จะมองว่าคุณจะรู้สึกได้อะว่าปัญหาตรงนี้มันไม่ได้มันไม่ได้ไปไหนเลยนะคะโดยเฉพาะบางท่านรู้สึกได้ว่าคนของตัวเองมีอะไรแบบว่าปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะคะหรือบางท่านโอ้โหพยายามใช้ความพยายามมากๆเลยอะ มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วแต่ใช้ความพยายามนะคะความพยายามที่จะสืบเสาะนะความพยายามที่จะสืบเสาะว่าคนของตัวเองอะมีอะไรปกปิดแต่เชื่อได้ว่าเขาคนนี้เก็บความลับเก่งมากนะคะตรงนี้นะ แต่ก็เชื่อเถอะค่ะความลับไม่มีในโลกนะคะบางท่านเนี่ยพยายามสืบเสาะจนจนรู้เรื่องก็มี นะคะแต่เรามองว่าต่อให้รู้เรื่อง เขาก็แถค่ะกระต่ายขาเดียวค่ะนะคะคนคนนี้นะ มาดูเขาคนนั้นของชาวมิถุนกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะเขาคนนั้นของชาวมิถุนในช่วงสิบห้าวันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาความรักนะคะ โอ้ เอาตัวรอดเก่ง <laughs> ต้องบอกก่อนว่าเอาตัวรอดเก่ง หรืออารมณ์ประมาณว่ามีทางเลือกใหม่ ได้หมด ทางเลือกใหม่ๆ หรือระหว่างคุณกับเขา ถ้าสมมุติว่าคุณกับเขาอยู่กินกันแล้ว นะคะอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าการไปต่อมันยากแล้ว เขาจะรู้สึกแบบนี้เพราะเขามีทางเลือกใหม่ ทางเลือกใหม่ของเขาคนนี้ไม่ทราบว่าจะเป็นใครก็ตาม นะคะแต่การอยู่กินกันมันยากแล้วหรือเขาเคยเขากับคุณเคยคิดจะสร้างครอบครัวกันก็ได้สร้างอนาคตร่วมกันก็ได้เคยมีความหวังแบบนั้นแล้วแต่ตอนนี้ณเวลามันผ่านไประยะหนึ่งระยะยาว ก็ไม่ใช่แล้ว นะคะจะมองในรูปแบบว่าไม่ใช่แล้วจะมองในรูปแบบว่า มันมีความเป็นไปได้ ค่อนข้างน้อยมากนะคะค่อนข้างน้อยนะน้อยมาก แล้วก็มองว่าเขากำลังอยากจะเลือก move on นะคะ คนของคุณไปติดพันใครหรือเปล่าเนี่ย ไปติดพันใครหรือเปล่าหรือกำลังไปคุยกับใครอยู่หรือเปล่ารู้สึกว่าเอ่อถ้าความรักระหว่างเขากับคุณมันมีปัญหามาก อ่าตรงนี้เขาอาจจะกำลังไปคุยกับคนอื่นก็ได้เพื่อความสบายใจของเขาก็ได้หรือเขามีทางเลือกที่คนคนนั้นที่เขาไปคุยทางเลือกนั้นน่าจะมีอะไรส่งเสริมเขาอุปถัมภ์เขาบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีทางเลือกค่ะ หรือใครที่กำลังทะเลาะกันผิดใจกันจะมองในรูปแบบแบบนี้นะ จะมองในรูปแบบแบบว่า อืม จะติดต่อกับคุณ หรือจะทักกลับมาหาคุณหรือจะพูดคุยกับคุณสื่อสารกับคุณจะกลับมาเป็นไปได้ด้วยดีไหมอะ อารมณ์ประมาณนั้นแต่ก็ยังมองว่ามีทางเลือกนะคะยังมองว่ามีทางเลือกนะ โอเคหรือเขาอาจจะเคยกิ๊กกักกับใครแล้วก็ได้ครั้งหนึ่งแต่เขากลับไปกิ๊กกักใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ นะคะอันนั้นได้อยู่นะหรืออารมณ์ประมาณว่าถ้าคุณเป็นแค่ทางเลือกเขาล่ะ เขากลับไปหาคนของเขาตัวจริงของเขาค่ะคุณอาจจะเป็นแค่หนึ่งในคอลเลกชันเป็นทางเลือก นะคะที่มันเป็นอะไรที่ เรียกว่าอะไรดีอะ ส่งเสริมอะไรบางสิ่งบางอย่างของเขา นะคะก็จะมองว่าเขาก็น่าจะมีตัวจริงเสียงจริงนะ ตรงนี้นะ ถ้าคุณเป็นแค่ทางเลือกนะ แต่ถ้าเป็นตัวจริงจะกลับมา เราก็มองแบบนี้ อาจจะอยากจะกลับมาก็ได้อาจจะอยากจะคืนดีกับคุณก็ได้แต่เขาก็ยังมีคนอื่นปกปิดหมกเม็ด มีทางเลือกอีก มาดูความในใจของมิถุนจะสื่ออะไรบ้าง อะไรบ้าง ช่วงนี้มิถุนสังเกตว่าตัวเองอารมณ์จริต นะคะโลเลนิดนึงสับสนนิดนึง หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไปคิดถึงวันเวลาเก่าๆก็ได้นะคะ ที่คุณกับเขาเคยรักกันนะ แต่บางคนห่างมาแล้วนะ มองว่าห่างเรียบร้อยแล้วค่ะ หรือกำลังเว้นระยะห่าง แต่คุณก็คาดหวังว่าคนที่กำลังเว้นระยะห่างก็ยังคาดหวังว่าเขาจะกลับมาคืนดีนะเขาจะกลับมาทำตัวแบบเดิมรักแบบเดิมนะคะบางท่าน ส่วนบางท่านก็แค่นึกถึงเฉยๆนะคะอารมณ์นึกถึงเฉยๆจะกลับมา รอกลับมาหรือจะกลับมายังไงก็ตามเอ๊ะปัญหามันจะเป็นแบบเดิมไหมอีหลอบเดิมไหม นะคะบางคนก็คิดแบบนี้ ส่วนบางท่านก็รู้สึกได้อะว่า เออ จะมองในรูปแบบว่า คุณอาจจะรู้สึกว่า ถ้ากลับมาเนี่ย เราก็จะต้องเป็นฝ่ายดูแลเขาไหม support เขาไหมเอาใจใส่ของเขาอีกไหมนั่นแหละคือประเด็นนะคะมันจะเหนื่อยเหมือนเดิมไหมเรามองว่าคุณจะคิดแบบนี้ว่ามันจะเหนื่อยเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ โอ้ย เอาแบบนี้ดีกว่า บางท่านน่ะ ยังคิดแหละ นะคะยังคิดเชื่อว่ายังคิด เชื่อว่ายังนึกถึงแต่คุณจะก้ำกึ่งกับตัวเองความความสับสนกับตัวเองว่า กลัวว่ากลับมาแล้วคุณจะทุกข์ร้อนใจแบบเดิมกลัวว่ากลับมาแล้วคุณจะแบบว่า เออต้องมาดูแลเอาใจใส่เขาแบบเดิมนะคะจะมองว่าคุณทุกข์ร้อนแบบนี้มากกว่าก็เลยอยู่ในช่วงของคนที่ จริตหรืออารมณ์ นะคะยังเอาแน่เอานอนกับตัวเองไม่ได้ยังไม่กล้าเลือกหรือยังไม่กล้าตัดสินใจ นะคะส่วนในบางท่านห่างแล้วก็ไปส่องเขา คุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงอยู่นี่ส่อง ส่องแต่คุณก็รับรู้ได้อะว่า อืมเขาน่าจะมีทางเลือกใหม่แล้วแหละตรงนี้นะคะหรือคุณอาจจะรับรู้ได้ว่าโอ้โหเขาแฮปปี้มีความสุขกับคนอื่นโดยที่เห็นแก่ตัวมากๆนะคะเพราะว่าอะไรเพราะบางท่านยังไม่ยอมมาเคลียร์อะไรอะไรใดๆเลยตรงนี้นะ บางคู่ทนอยู่แล้วก็อยู่ทนกันอยู่นะคะ ยังอยู่ยังมีอะไรร่วมกันอยู่ แต่ ปัญหาไม่ได้ดีขึ้นค่ะ อยู่แล้วเหมือนต่างคนต่างอยู่ ส่วนบางท่านเว้นระยะห่างออกมาเรียบร้อยแล้วอะ เพราะรู้อยู่แล้ว ว่าปัญหามันไม่ได้แก้ไขว่าปัญหามันยังไงก็ไม่น่าจะดีขึ้น ส่วนใครที่อยู่ทนทนอยู่อะย้อนกลับไปหน่อยนึง เบื่อเซ็งกับปัญหาแบบนี้ กับอะไรก็ตามที่ไม่ยอมแก้ไขปัญหาเขาก็ไม่แก้คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะแก้ยังไงนะคะบางท่านก็เบื่อเซ็งเครียดเครียดกับปัญหา เครียดกับเอ่อพฤติกรรมนะคะเรามองว่าเครียดกับพฤติกรรมนี่แหละ ก็เรียกว่า <coughs> จะมองแบบเนี้ย จะมองว่าตัวเขาเองอะค่ะนะคะตัวเขาเองก็ ตัวเขาเองเขาก็อาจจะ ไปโฟกัสอย่างอื่นนะคะแล้วก็ถ้ามิถุนรู้สึกว่าเป็นแบบนี้ คุณตัวเขาเองนะคะตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเขาก็แก้ไขปัญหาให้มันดีขึ้นไปมากกว่านี้คงไม่น่าจะได้อารมณ์ประมาณนั้นนะ แล้วพฤติกรรมแบบนี้มันเหมือนกับว่า สู้มีความหวังกับทางเลือกใหม่ดีกว่าไหม นั่นแหละตัวเขานะคะนั่นแหละตัวเขา ถึงได้บอกว่าบางคู่นะคะยังอยู่ด้วยกันนะแต่อารมณ์เหมือนคนต่างคนต่างเหมือนต่างคนต่างอยู่เลยค่ะนะคะแก้ไขปัญหาก็ไม่แก้อะไรก็ไม่ได้ดีขึ้น นะคะส่วนแบบว่าบางทีต่างคนต่างอยู่อะแต่ในพฤติกรรมของเขาอะเขาไปไปคุยกับคนอื่นอยู่นี่คะไปคุยกับคนอื่นมีความหวังกับคนอื่นแฮปปี้กับคนอื่นอย่างเงี้ย นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะส่วนในบางเคสนะคะส่วนในบางเคสเนี่ยจะมองในรูปแบบว่า ถ้าห่างแล้ว แล้วทางเลือกใหม่ของเขาเขารู้สึกว่าเขาคุยกันสบายอกสบายใจแฮปปี้กัน นะคะมีความสุขต่อกัน ในใจของเขาเขาก็สามารถเลือกมองว่าน่าจะสามารถลืมคุณแล้วเนี่ย หรือไม่ได้มาคิดถึงคุณ เพราะอะไรเพราะจบเรียบร้อยแล้วนี่บางคนที่ห่างกันแล้วอ่ะ มีทางเลือกใหม่แล้วค่ะ กำลังอาจจะไปได้ดีก็ได้กำลังจะไปพัฒนากับทางเลือกใหม่ก็ได้หรือกำลังจะไปชัดเจนกับทางเลือกใหม่ได้ เอ้ยบทสรุปความรัก การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะคนคนหนึ่ง นะคะคนคนหนึ่ง ที่ต้องการทางเลือกใหม่ๆ ที่ต้องการใครสักคนที่เป็นความรักที่มีผลประโยชน์ และต้องการอะไร ต้องการโลกสองใบทีเดียวพร้อมกันก็ยังได้ นะคะแต่ใครที่จบมาแล้วก็ยังอยากจะบอกว่าบางครั้งบางคราวใจของคุณลึกๆคุณก็ยังรู้สึกว่า ยังสลัดไม่ทิ้งนะคะยังสลัดไม่ทิ้งก็ยังไปนึกถึงอยู่นะคะบางท่านที่ห่างมาแล้วเนี่ยก็ยังไปนึกถึงอยู่นะ แต่บางท่านก็รู้สึกได้อะว่า เออ น่าจะถึงเวลาแล้วล่ะถ้าความรักมันไม่ได้ดีไปไหนเลย ถ้าที่ผ่านมามันไม่โอเคเลยบางท่านทุกข์นะคะ ทุกข์จนตัวเองอะลืมทุกข์ได้ทุกข์ตัวเองจนตัวเองรู้สึกว่าไม่เป็นไรความรักมันมีวันจบแต่มันก็ยังมีวันโอกาสใหม่ๆเสมอ บางคนก็คิดแบบนี้นะคะและบางคนก็ไม่ต้องการแหละนะความรักที่มีปัญหา มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบล็อกจบ จุดจบมาจุดเริ่มต้นใหม่มาจุดเปลี่ยนแปลงมานะคะ อารมณ์ประมาณนั้นแต่ใครใครก็ตามนะที่แบบว่ากำลังมีประเด็นกันอยู่เนี่ย จะมองแบบเนี้ยช่วงนี้จะอึดอัดนะคะช่วงนี้จะอึดอัดช่วงนี้จะแบบว่า ต้องใช้ความพยายามด้วยแหละนะคะต้องพยายามอ่ะสกัดดาวรุ่งทุกวิถีทางอ่ะถ้าเขาไปติดต่อพูดคุยกับคนอื่น แต่บางทีมันก็ บางทีก็คุณก็ไม่น่าไม่อยากจะสกัดแหละเพราะคุณรู้สึกเบื่อหน่ายละ บางท่านอยู่กันเพราะภาระเพราะหน้าที่เพราะรับผิดชอบแต่แต่ คุณก็รู้ว่าตัวเขากระดิกกระดานะคะกระดิกกระดาอารมณ์ประมาณนั้น ชาวโสด ชาวโสดไม่ได้นะคะอย่าหมดไฟนะคะอ่าเขาฟ้องมาว่าก่อนหน้านี้คุณเป็นคนหมดไฟค่ะแต่ตอนนี้ไม่หมดไฟแล้วค่ะ นะคะไม่มีทางหมดไฟแล้วกำลังจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต นะคะในเรื่องของความรัก เพราะบางคนหมดไฟ นะคะบางคนเจอค่ะเจอก็จริงแต่เจอแล้วตัวเองไม่ได้รู้สึกว่าจะชอบนะคะแต่ตอนนี้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่กำลังจะเข้ามา และบางท่านก็อยู่ดีๆค่ะได้ใครไม่ทราบได้ที่เคยรู้จักหรือกิ๊กเก่าหรือถ่านไฟเก่าแต่นานมากแล้วเข้ามาในชีวิตได้ไหมได้ด้วย นะคะอารมณ์ประมาณนั้น หรือบางท่านอาจจะได้พบมาจากอะไรการเดินทางได้ไปเที่ยวได้นะคะการเปลี่ยนงานได้ นะคะตรงนี้เพื่อนร่วมงานก็ยังได้นะคะแล้วก็บางเคสค่ะ ได้คนมีตำหนิเข้ามาด้วยนะคะบางเคสได้คนมีตำหนิเข้ามาเป็นความรักทางเลือกใหม่ ทางเลือกใหม่มีสองกรณี ถ่านไฟเก่า เพื่อนเก่า ได้ทั้งนั้นหนึ่งกรณี อีกกรณีหนึ่ง ก็คือทางเลือกใหม่ไปเลย นะคะทางเลือกใหม่ไปเลย แต่ทางเลือกใหม่อยากจะบอกว่ามิถุน มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราลองเปิดใจ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตนี้ฉันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ฉันมีโอกาสความสุขได้นะคะฉันมีโอกาสความรักที่ เรียกว่า ความรักที่มั่นคงได้ มาแล้วนะคะความรัก จากเจอใครแล้วก็ไม่ชอบหรือเจอใครแล้วคุณก็กิ๊กกักไปอ่ะเอาเรียกว่าบริหารเสน่ห์อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่ต้องบริหารแล้วค่ะตอนนี้กำลังจะได้เจอเจอใครสักคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องเริ่มจริงจังละ ความรักจะเข้ามา เหมือนกับเป็นคนที่เคยเจอกันอย่างนั้นแน่ ถ้าไม่เคยเจอกัน บางคนได้รักไกลนะคะ บางคนได้รักไกลบางท่านได้เดินทางแล้วได้รักบางท่านได้ที่ทำงานใหม่แล้วได้รักและบางท่านก็ได้เด็กถ้าไม่เด็กอะถ้าไม่เด็กก็ผู้ใหญ่กว่านั่นแหละ นะคะหรือบางท่านได้เพื่อนเก่าไม่รู้มาจากไหน เพื่อนสมัยเด็กเพื่อนสมัยเก่า อ่าเข้ามานะชาวมิถุนกำลังจะมีโชคด้วยนะชาวโสด ก็เลยมองว่าคุณได้ทั้งโชคได้ทั้งรักเข้ามานะคะ ดาวศุกร์เป็นเกษตรอ่ะแล้วก็ดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยความรักครั้งใหม่กำลังจะคืบคลานเข้ามาค่ะและที่สำคัญมากๆเลยคือคนคนนี้เนี่ยเขาเขาหวังเขาปรารถนาเพราะเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่มันไปด้วยกันได้มันเหมาะสมกันดีสังคมอะไรก็แล้วแต่นะคะถึงแม้ว่าบางท่านมีความเหลื่อมล้ำกันถึงแม้ว่าบางท่านอาจมีความแตกต่างกันในเชื้อชาติศาสนาอะไรก็ว่ากันไปแต่ตรงเนี้ยเขามีการคาดหวังมากๆว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นไปได้ด้วยดีในอนาคต นะคะตอบมาให้แล้วนะแล้วก็ในบางเคสก็ได้คนไกลจริงๆค่ะ นะคะได้คนไกลได้อารมณ์ประมาณนั้นคู่รักมาค่ะมิถุน นะคะเด่นมากๆคู่รัก แล้วก็อยากจะบอกว่าไม่รู้นะไม่รู้สรุปแล้วคุณคิดยังไงแต่รู้แต่ว่าความแต่ฝั่งเขาเนี่ยเขามองไปถึงอนาคตว่าสมหวังแล้วอะนะคะเขาคาดหวังความสมหวัง แล้วก็ตรงนี้บ่งบอกถึงเนื้อคู่ค่ะ บางคนได้คู่คู่พรหมลิขิตนะคะ คู่พรหมลิขิตกำลังจะเข้ามา คู่ที่เหมาะสมคู่ที่คู่ควร คู่ที่ส่งเสริมคู่ที่สร้างอนาคต เขาคาดหวังถึงการสร้างอนาคตและการคาดหวังถึงการสร้างครอบครัวด้วย โอ้พระเจ้า ความสุข ความสุขความสมหวังความสมปรารถนา นะคะกำลังจะเกิดขึ้น กำลังจะเกิดขึ้นค่ะคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งนี่ที่พยายามจะจีบคุณแล้วก็ คนคนนี้สามารถดูแลใจได้ไหมก็น่าจะสามารถดูแลใจได้แหละ นะคะไม่ต้องเป็นว่าไม่ต้องไปกังวลว่าโอ้โหเราจะต้องไปนั่งดูแลอะไรเขาไหมเรามองว่าคุณกำลังจะได้คู่ที่เข้ามาส่งเสริมอะนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าคู่ส่งเสริมเพราะอะไรพอวันใดคุณเปิดใจได้คู่เออเปิดใจได้แฟนนะเปิดใจชัวร์แล้วมั่นใจแล้วว่าคนคนนี้จะต้องเป็นแฟนกันความรักครั้งนี้จะส่งเสริม มิถุนต้องได้คู่ส่งเสริมความเจริญนะคะ รู้สึกว่าก็บอกไปก่อนหน้านี้หลายคลิปมากเลยมิถุนวันใดวันหนึ่งถ้าคุณจะต้องได้เจอเนื้อคู่แล้วก็คู่ครองเนี่ยคู่ต้องเป็นคู่ร่วมสร้างคู่ต้องเป็นคู่ที่ส่งเสริมความเจริญได้คู่แล้วชีวิตมีความเจริญได้คู่แล้วชีวิตมีความมั่นคงนะคะ ส่วนบางท่านตัวเองอ่ะอาจจะมีผิดหวังความรักมาหรือเพิ่งผิดหวังความรักมาก็ตามก็ยังไม่มีความพร้อมแหละนะคะภายนอกก็ดูเข้มแข็งอ่ะแต่ภายในใจเราก็มองว่าคุณก็อ่อนไหว นะคะเพราะคุณก็ต้องการความสุข ความสุขเล็กๆความสุขครอบครัวเล็กๆอะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่เราก็มองว่าเที่ยวนี้คุณน่าจะเปิดใจได้แล้วว่าว่าความรักมันมาแล้ว นะโอกาสมาค่ะค่อยๆค่ะค่อยๆดูกันค่อยๆเป็นค่อยๆไป อยากจะบอกเหลือเกินนะ คุณอาจจะเจอคุณอาจจะได้เจอพวกเงาะถอดรูปก็ได้นะคะถ้าใครไม่ยอมเปิดใจอ่ะ เปิดใจค่ะสุดท้ายท้ายสุดก็มองว่ามิถุนก็น่าจะสมควรเปิดใจแหละ ได้พบรักต่างเชื้อชาติต่างศาสนาก็ได้รักทางไกลก็ได้เนื้อคู่มาความรักมา และบางท่านได้เจอเงาะถอดรูป ใครขวานบินมาแล้วคุณก็ได้พบเจอไม้งาม เพราะตรงนี้บ่งบอกถึงเนื้อคู่คู่พรหมลิขิต และบางท่านก็อาจจะได้เจอเพื่อนเก่าเข้ามาเป็นแฟนด้วยคู่เก่าได้ด้วยคู่เก่าก็ได้กิ๊กเก่าก็ได้นะคะคู่แบบว่า คู่แบบ เขาเรียกว่าคู่ตรงเนี้ย ไม่เคยเจอกันแต่ความรู้สึกของคุณคุณจะอาจจะรู้สึกว่ามีความผูกพันต่อกัน ได้หมด นะคะมิถุน เด็กได้ผู้ใหญ่ได้ได้ทั้งหลายสถานะ เพราะมิถุนก็มีหลายสถานะเช่นกันนะคะชาวโสดมีหลายช่วงวัยเช่นกันค่ะ ใครที่เคยมีครอบครัวระวังเออใครที่เคยอยู่กินกันเป็นครอบครัวหรือว่าอยู่หรือเป็นแฟนกันแล้วอยู่กินกันอะไรก็แล้วแต่ ก็ระวังสักหน่อยหนึ่งนะคะ ระวังปัญหาความรักนะ เพราะว่า ดาวอาทิตย์ยังเล็งราหูนะคะ ปัญหาความรักอาจจะเกิดขึ้น ส่วนคนโสดค่ะ จะมีโอกาสพบรักครั้งใหม่ทางเลือกใหม่และบางท่านจะมีโอกาสมากๆเลยค่ะ นะคะในเรื่องของความเป็นอยู่ชีวิตรักการสร้างอนาคตและการสร้างครอบครัว นะคะเด่นมากๆมาแล้วค่ะนะคะไม่ได้สายเกิดเขาก็ฟ้องมาว่าไม่ได้สายเกินไปด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางท่านเคยเจอปัญหาความรักมาคู่รักทางเลือกใหม่ๆโอกาสใหม่ๆก็น่าจะได้สมหวังแล้วนะคะ โอเคน่าจะประมาณนี้ ส่วนแบบ ส่วนแบบว่า ใครที่ปิดกั้นตัวเองเลยนะ คุณอาจจะมีความเจ็บช้ำน้ำใจที่ไม่อยากจะยังไม่พร้อมที่อยากจะเริ่มต้นความรัก เพราะบางท่านมีมีความเจ็บช้ำน้ำใจอยู่นะคะบางท่านยังมีอดีตอยู่ในใจอยู่บางท่านยังแบบว่ารู้สึกว่า กลับมาทบทวนกลับมาอยู่คนเดียวเพื่อความสบายใจของตัวเองก่อนนั่นคือบางท่านความรักค่ะตอบมาให้แล้วค่ะกำลังจะเข้ามาในชีวิตแต่บอกแต่เพียงแต่ว่า <coughs> ถ้าลักษณะแบบนี้ บางท่านกำลังจะได้เจอเนื้อคู่และกำลังจะได้คู่พรหมลิขิตด้วย นะคะแล้วก็บางท่านก็อาจจะได้เจอเพื่อนเก่าเพื่อนมาเป็นแฟนได้หมดทั้งนั้น ก็น่าจะประมาณนี้ของชาวมิถุน หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนะคะ ก็ขอให้ชาวมิถุนประสบความสำเร็จประสบความสุขนะคะ ความสมหวังในเรื่องของความรักชาวมิถุนบางท่านหลายๆท่านช่วงนี้จะมีโชคนะคะจะมีโชคด้วย เพราะว่าดาวศุกร์ก็เป็นเกษตราธิบดีนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะคะมีความสุขมากๆก็ใครที่มีปัญหาต่อกันในช่วงนี้นะคะใครที่อยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ยที่มีปัญหาต่อกันเนี่ยให้ประคับประคองไปให้ได้ นะคะให้ดาวอาทิตย์ย้ายไปซะก่อนก็ยังดีนะคะโอเคน่าจะประมาณนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ